ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณด่านช่องจอมนะครับ ซึ่งเป็นด่านที่จะข้ามไปฝั่งกัมพูชานะครับ ซึ่งเส้นทางเนี้ก็สามารถที่จะ ขับรถผ่านไปเสียมราฐได้นะครับ ไปออกทาง ไปเที่ยวเสียมราฐแล้วก็ขับต่อไปออกที่ปอยเปตได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ผ่านด่านตม.ของกัมพูชามาแล้วนะครับ ซึ่ง เมื่อผ่านด่านมาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ได้เฉพาะบริเวณนี้นะครับ ซึ่ง จะมีคาสิโนซ้ายขวาอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ด้านขวาที่เห็นก็เป็นคาสิโนอยู่นู่นนะครับ แล้วก็มีคาสิโนอยู่ด้านหลังผม ซึ่งถ้าหากนะครับต้องการที่จะไปไกลกว่านั้นนะครับ จะออกไปนอกพื้นที่ไกลกว่านั้น ก็จะต้องไปสแตมป์ที่ผ่านด่านตม.ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็อยู่เฉพาะบริเวณคาสิโนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคาสิโนอีกที่หนึ่งนะฮะ ด้านขวามือจะดูหรูหรากว่าอันนี้ไม่ค่อยหรูหรานะครับ เป็นดูแบบพื้นๆนะครับ